สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่สวนสัตว์นะคะ เราก็ต้องเอาตั๋วก่อนเสร็จแล้วเราก็มาเรียกน้องออกไป เสร็จแล้วเราก็จะมาดูกันว่ามีสัตว์อะไรกันบ้างค่ะ แม่ อันนี้ฮาพ่อ อันนู้นฮา เท
ในพเนียดเบื้องหน้าทันทีที่ย่อส่วนมาจากของจริงนี้
ไ
ไก่ไก่ มีให้เลือกแค่2ช้อยเท่านั้นนะคะ
อ
มีทั้งหมด10ข้อ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ไม่มีพระเจ้าแผ่นดินองค์ใด ที่จะได้ยุทธหัตถีกันแล้ว
ข้อ1ถามว่า ทำไมช้างต้องแต่งตัว กอไก่ เดี๋ยวโป๊ะขอไข่ เพื่อออกรบ
เพื่อออกรบ
คำตอบก็คือเพื่อออกรบ คชาภรณ์นี่ก็เป็นเครื่องแต่งตัวของช้างเนี่ยมีหลายอย่าง สำอางพานหลังผ้าคลุมหลังสับตะครับ กลางช้างเศวตฉัตรเห็นไหม สายมาเจรไนผ้าปกกระพรผู้จามารี ข้อ2คนที่ขี่ช้างที่คอคือใครครับขอไก่พ่อช้างขอไข่พระราชา
พระราชา
ไก่หรือไข่ไก่
อันนี้หนูไม่แน่อะ
ส่งดาบให้กับพระราชานั่นเอง ข้อ 3คน
ว้า
นั่งหลังช้างโบกหางนกยูงไปเพื่ออะไรครับ ไก่อากาศร้อนไข่ส่งรหัสลับ
ส่งรหัสลับ
เรียกว่า
เย้แปะมือหน่อย
แทนหางนกยูงนะคะเอาไว้บอกรหัส ในการทำศึกสงครามนั่นเองนะสัญญาณให้บุกให้รับให้ถอยยังไงครับต่อไปเป็นจระเข้บ้างจระเข้ตัวผู้ตัวเมียต่างกันตรงไหน ขอไก่ต่างกันที่ฟันขอไข่ต่างกันที่หัว
หัว
ไก่หรือไข่
ไก่
ลักษณะของตัวผู้ที่ต่างจากตัวเมียก็คือมีอะไรบ้างกะโหลกหลังตามีความสูงและคมกว่า ตัวก็ยาวกว่า เกล็ดหลังก็ใหญ่กว่า สีก็เข้มกว่า 5แล้ว crocodile กับ alligator ต่างกันยังไงเขามีชื่อเรียกอยู่2อย่าง ขอไก่ต่างที่เสียงร้องขอไข่ต่างที่ขนาดตัวไข่หรือไก่รู้ไก่หรือไข่
ไข่ ไข่
อ๋อ
เอ๊
alligator ให้ตัวเล็กกว่า อยากจะเป็นหมอจระเข้รู้จักหมอจระเข้ไหม หมอจระเข้ต้องฝึกอย่างไร
รู้จัก
กอไก่กินจระเข้ขอไข่เรียนรู้นิสัยจระเข้
อย่าลืมนิสัยจระ
ไข่หรือไก่ไก่หรือไข่ฮะรู้
ไข่ ไข่
จระเข้เนี่ยต้องเริ่มจากเป็นผู้เลี้ยงดูผู้ให้อาหารทำความสะอาดบ่อเรียนรู้พฤติกรรมจระเข้เวลาหิวเวลาพักผ่อนเรียนรู้การป้องกันตัวเวลาถูกแว้งกัด ข้อ7ถามว่าไม้เคาะจระเข้มีไว้เพื่ออะไร ไก่ให้จังหวะจระเข้ขอไข่ป้องกันตัวหมอ
นี่
ไก่เหรอ ตอบว่า
ป้องกันตัวหนอ
ใช่ค่ะ ป้องกันตัวหมอนะคะ ยาขีด ไม้เคาะจระเข้นะคะ เอาไว้เพื่อป้องกันตัวเองจากอันตราย เพื่อใช้สัมผัสจระเข้แทนที่จะใช้มือตัวเองนั่นแหละ เพื่อสร้างความคุ้นเคยเป็นมิตรก่อนว่าเรากำลังจะทำอะไรจระเข้ <coughs> ต่อไปเป็นนกกระจอกเทศหรือออสทริช นกกระจอกเทศอายุแก่ที่สุดกี่ขวบ ไก่ 15 ขวบ ไข่ 75 ขวบ
75 ขวบ
15 ขวบหนูรู้แล้ว โอเค ตอบว่า 75
ไม่ ฮารุ หนูตัดสินใจกับฮารุตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
เหรอครับ ข้อ 9 นกกระจอกเทศน้ำหนักเท่าไหร่ ไก่ 200 กิโล ไข่ 160 กิโล
200 กิโล
โอเค ตอบว่า 160 200 มันมากกว่า มันจะหนัก
สำหรับคนกินเยอะ
1 ตัวนี่หนักเท่ากับฮานิรวมกับฮารุ 50 คนนะเนี่ย ไอ้นกกระจอกเทศวิ่งเร็วแค่ไหน ไก่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอไข่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
70
เพราะว่ามีนิ้วเท้าข้างละ 2 นิ้วเหมือนม้า เพื่อให้วิ่งได้เร็วนั่นเอง วิ่งเร็วเป็นอันดับ 2 รองจากเสือชีต้า
โอ้อะไรอ่ะ
ตอบเทศ
นกกระจอกเทศยิ้มไงนะ ยิ้ม
โอเค